เป็นกับตัว
อืม วานี่วะ กินข้าวด้วย
มาอมหอมเจกอง สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาย่างกุ้งกินนะครับ นี่ครับกุ้งพี่สาวก็ซื้อมาจากตลาดนัดคลองถมนะครับเนี่ย
Okay.
ก็ใหญ่พอสมควรครับ จุดไฟกันเลยครับ
จะถ่ายทำไม
มาจากไหน
จะถ่ายทำไมถ่ายผมด้วยสิ
ภูมิอยากออกกล้องเหรอ ใช่หรือเปล่า
ชาโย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  มือใจรักตอง แต่รักก็เฮีย จุดไฟ ตั้งจุดไฟแล้ว ดำปีเลย ไว้
พัดเลยครับให้มันติดเร็วครับ ครับหลังจากที่ไฟติดแล้วก็จะแบ่งเอาไฟมาใส่อีกเตาหนึ่งนะครับ <laughs> ร้อนมือมากครับทุกคน <laughs> ตอนนี้ขนมือก็มีกลิ่นไหม้นะครับเนี่ย ครับก็เอากุ้งลงไปย่างเลยครับ ฮะ
ภูมิตำน้ำจิ้มยัง
ครับตอนนี้กุ้งก็สุกแล้วนะครับ ก็ตักใส่จานเลยครับ นี่ครับทุกคนจิจะเอิดจมขนมแซ่บ
นะครับทุกคนจะเอ้ยจมขนมแซ่บ
ครับก็จะให้พี่โอเป็นคนตำน้ำพริกนะครับเนี่ย <laughs>
ทำอะไรอยู่
กินเลยเบนซ์ภูมิ อ่ะ
เอาให้หน่อย
ไป
ทำไมยังไม่ทอด
<laughs>
ทอดแล้ว
คุณจับดูว่ามัน พี่เบนเก็บตัว
หัวมันมันมากครับทุกคน
พี่เบนกินเปลือกด้วย
ก็มีข้าวด้วยนะครับเนี่ย ปอกเกลือออกนะปอกฮะ
พี่เบนกินเปลือกที นะ ไม่แบ่งกูกินด้วย
ก็บอกให้ภูมิเลยเนี่ย
<laughs> ตอนนั้นน้องภูมิก็ได้กินครับ กุ้งครับตอนนั้นจะเป็นนึ่งครับ
นึ่งอะไร
วันนั้นพี่โอไปหวานแหใช่ไหมถึงไม่ได้กิน
ใช่
อืม
อ่ะแบน
อ่ะได้ไหม
ไม่ค่อยได้อยู่บ้านแล้วครับผมอ่ะ
<laughs>
ได้กินแต่ปู
มันจะหอมๆนะครับนี่ เพราะว่าเราย่างครับเอาเป็นไม่จิ้มพริกแบบ ไม่กินพริกแบบ
ทำไมมันโปกยากแต่ว่านี่วะ
มันก็ต้องเสียเวลาปอกนะครับนี่
อ่ะภูมิจิ้ม
ไม่
คุณกินเฉยๆเหรอ
อร่อยไหมนู่นกินดูกล้องหน่อย ยืนแล้ว
ได้
ครับทุกคน อ่า
ระวังกระดูกติดคอนะ
กระดูกอะไร
หืม
กระดูกอยู่ในนี้นะ
ไม่ ยืนก่อน กินข้าวด้วย
มาอมหอมเจกอง
แวะ อยากกินน้ำอ่ะ น้ำเอาน้ำให้หน่อย
จับเลยเลย
เพื่อมาน้ำให้หน่อย
อร่อยนะครับกุ้งเนี่ย
อ่ะครับ
ไม่อร่อย
อร่อย อู้หลอกหลอกเสียเวลา
<laughs> อันนี้หัวของใครเนี่ย ไม่รู้จะกินบ่
อืม
เก็บไว้ปิดท้ายบ่
อืม
<laughs> ชอบกินครับตรงหัวครับมันมันมันดีครับ
มันมันอร่อยเจี๊ยบเจี๊ยบ
นี่ครับน้องเบนก็คือพี่ชายของน้องภูมินะครับเนี่ย เป็นพี่แท้ๆเลยครับ
พี่เบนก็ร้องไห้
<laughs> วันนี้พากันมาได้ไปเรียนทั้งสองคนเลยครับ
เบนร้อง
น้องเบนเขาจะเป็นคนเงียบๆนะครับไม่ค่อยพูดครับไม่เหมือนกับน้องภูมิครับ อ่ะ
ล้วนหลวง
พูดมากจังเลยอ่ะปลึด
<laughs> ดูครับทุกคน
กินวะ
อืมกระดูก
อืม
อืม
น้ำพริกที่พี่โอทำก็จะเปรี้ยวๆเผ็ดๆเค็มๆนะครับ
น่าจะเค็มขี้ไคล
<laughs> ไม่ได้ไปวานแหที่ไหนแบบนี้
พักก่อน
<laughs> นะเมื่อคืนไปส่งไปส่งอะไรนะเขียดหรือว่ากบ
ไปส่งเขียด
เขียดอะไร
เขียดเขียดจะนา
<laughs> เขียดอะไรนะ
เก็บเศร้านะ
<laughs> เขียดเราภาษาไทยไม่รู้เรียกว่าอะไรนะครับ
กบข้าว
กบข้าวครับถ้าแปลตามตรงมัน
Okay.
แต่ชื่อจริงไม่รู้เรียกว่าอะไร ได้เยอะไหม
ได้เยอะครับ เดินตก รูที่เขาขุดปูตอดมองเลย
<laughs> บางคนเรียกว่า
อืม
อืมเปิดให้
พูดจะ
ผมทำไมไม่กินโต ไม่รู้จะกินบอก
อะไรพูดสองตัว
มุกแต่ก็เจ๊ดัดเพลก
อาภูมิตลาก
อาเพนตลก
<laughs> ตอนนี้น้องภูมิก็ เห็นแต่หน้าผากนะครับนะอ่ะ ดูครับทุกคน
คุมเล็กมาก
ผมก็ไม่ยอมยืนเนาะ
ยืนยืน
ฮะ ผมก็ยืนเหรอเนาะ
<laughs>
ยืนได้นี่
ยืนอ่ะ ยืน ทำไมทำไมยืนยืนนะ นานเห็นไหมเป็นเรื่องจนได้เปียกกระโดดผิวหมดเลย
นี่พี่เก็บให้ บรรยากาศร้อนเนาะ
อืม
อยากไปเล่นน้ำอ่ะ
จะได้ทำไมจนตาย
<laughs> ไม่ได้ชวนภูมิที่ไหนล่ะ
ทำโกหกได้ น้ำตาพี่เอ๋อ
อร่อยนะครับ ก็ขอลากันไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
น้ำตาพี่เอ๋อเลยฮะ